สำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบพ้อกันเช่นเคยค่ะ คุณครูสู่มาดาม Hans หรือว่าพี่ตุ๊กตานะคะ อ่า มาพบพ้อกับพี่น้องเช่นเคยค่ะ แต่ว่ามามื้อนี้มีแนวสิมาอวดพี่น้องเด้ <laughs> มีแนวสิมารีวิว มีแนวสิมาอวดพี่น้องค่ะ เจ้าของได้ใช้กับเจ้าโตเจ้าของแล้วก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะคะ เพราะว่าบ่เคยเห็นน่ะนะค่ะพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่บ่เคยเห็นมาก่อน ก็เคยอั่น เคยอั่น เอ่อ ยกผ่าน เอ่อ วิดีโอยกผ่านอันกล้องหยังอัน สู่พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้บอกรายละเอียดว่ามันเป็นแนวใด แล้วก็บ่ได้บอกวิธีใช้นะคะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ มาค่ะพี่น้อง เราไปรับชมนำกันเนาะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะคืออั่นแบตเตอรี่ที่ได้เกริ่นไว้ที่พี่ตุ๊กตาเกริ่นไว้นะคะพี่น้อง มันสิเอิ้นว่าอั่น jump start นะคะพี่น้อง อ่า บางเทื่อนะคะพี่น้อง อ่า แบตเตอรี่รถยนต์เราเบิดนะคะ กลางทางหรือแบตเตอรี่อั่นรถยนต์เรามีปัญหาจั่งซี้นะคะ เราก็ต้องมีแบตเตอรี่พกพาสำรองจั่งซี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือแบตเตอรี่น้อยที่ว่าที่เราพกไปนำไว้ถ้าชาร์จรถยนต์ก็ได้นะคะ ไว้ถ้า jump start รถยนต์นะคะ ชาร์จรถยนต์ก็ได้นะคะ หรือ อ่า ไว้ถ้าใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นนะคะ อันที่พี่ที่ยกตัวอย่างนี่ก็คือใช้ได้กับโทรศัพท์นะคะพี่น้อง เป็นแบตเตอรี่ที่ว่าอเนกประสงค์คือใช้ชาร์จโทรศัพท์นำก็ได้นะคะเพราะนะพี่น้อง เพราะว่ามีหม้องสายเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นะคะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหม้องสาย ยู เอส บี นะคะพี่น้อง คือหม้องนี้สาย ยู เอส บี คือสายชาร์จโทรศัพท์เรา นี่นะพี่น้องเห็นบ่อันอันอันนี้หน่อยนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่นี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 ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือสายหม้องเราสิชาร์จโทรศัพท์นะคะ เราชาร์จอันแบตเตอรี่ชาร์จไฟไว้เต็มแล้วเราก็เอาสายนี่สายชาร์จโทรศัพท์เรานี่เนาะพี่น้องบ่ต้องไปง้อปลั๊กไฟยากเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องง้อปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าเรามีเรามีหม้องชาร์จเอ่อจากแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วนะคะบ่ต้องง้อปลั๊กไฟเลยพี่น้องเห็นบ่คะนี่หม้องใช้ชาร์จโทรศัพท์เดี๋ยวนะคะให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนะคะนี่ค่ะเห็นบ่คะนี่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 จ้าพี่น้องเดี๋ยวเด้อเราก็เอาสายนี่เห็นบ่ก็สิอยากให้พี่น้องเบิ่งนี่เอาสายสายอันชาร์จโทรศัพท์เราเสียบเข้าไปนะคะพี่น้องเสียบกึบเข้าไปเห็นบ่บาดนี้เราก็เอาสายนี่เห็นบ่นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาตัวนี้สายชาร์จโทรศัพท์นี่เฮามาชาร์จใส่โทรศัพท์เฮานะคะพี่น้อง มันก็สิเป็นชาร์จไฟคือกันกับเฮาชาร์จอัน อันธรรมดาเลยจ้ะ แต่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ jump start แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะพี่น้อง มันสิอันประจุไฟนั่นประจุไฟนั่น ใส่ได้เก็บไฟได้นาน ชาร์จเทื่อหนึ่งชาร์จไฟไว้เต็มแบตนี่ ใส่ได้ใส่ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าใส่ชาร์จอันนี้ได้อยู่ประมาณสามหรือสี่มื้อนี่เด้จ้าพี่น้อง เพราะว่าพี่ตุ๊กตาเคยลองแล้วนะคะแรกๆกัน พ่อใหญ่ซื้อมาก็บ่รู้จักว่ามันเป็นอิหยัง อันแนวย่างออกไปยามพ่อใหญ่เฮ็ดสวนก็สิย่างออกไปเล่นไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่ทางนอกแล้วบ่ก็เลยจ่มว่าโฮ้ย แบตเตอรี่เบิดอันขี้คร้านเข้าไปอันเสียบแบตแล้วก็ออกมานั่งอันท่าจั่งซี้นะเลาก็เลยว่า เอาเอาว่าซั่น มีอันนี้อยู่เด้ว่าซั่นเลาว่ามีแบตอัน อันหิ้วพกพามีแบตหิ้วอยู่เด้ว่าซั่นเลาก็เลยไปหิ้วอันนี้ออกมาให้เลาเลยซื้อออกมาไว้นะคะพี่น้องเอาไว้ถ้าชาร์จเอ่อรถยนต์นำยามเราไปนำกลางทางเกิดว่าแบตเบิดแบตหยังแก้ปัญหาฉุกเฉินนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นำนะคะ บ้านเฮาก็สิมีดอกค่ะพี่น้องบ้านเฮาก็สิมีแต่ว่ามันเป็นแบบอันมันก็สิคนละแบบนะคะเนาะ อันนี้คือสิ่งที่อันสิ่งที่แปลกนั่นมันก็คือหม้องชาร์จโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่นี่นะมันชาร์จโทรศัพท์นำได้ก็เลยดีใจหลายนะหิ้วไปคือวิทยุนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หิ้วออกไปนำนะคะยามไปเบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนยามไปเบิ่งพ่อใหญ่เลา เฮ็ดอันเวียกอยู่ทางนอกก็หิ้วออกไปแล้วก็ ชาร์จแล้วก็นั่งเฝ้าเลาอยู่หั้นบ่ได้ไปยากนำดึงสายไฟอันเสียบแบตมาจาก อันโรงรถเสียบแบตมาจากอันทางนอกบ้านออกไปหาสวนออกไปหานี่นะคะหิ้วตัวนี้ไปตั้งไว้พี่น้องคือวิทยุนี่ ก็เคยอันหิ้วผ่านก็เคยโชว์พี่น้องอยู่ดอกค่ะในคลิปที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าบ่ได้บอกรายละเอียดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ Jump Start นะคะ Jump Start แบตเตอรี่ Jump Start นะคะนะคะ สองจุดหนึ่ง A ยู เอส บี Power นะคะพี่น้องมีแนวแนวชาร์จชาร์จอันรถยนต์นำ มันก็มีแนว เอ่อชาร์จแบตเตอรี่เอ่อมือถือเฮานำนะคะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องจะมาอยากมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ยแนวบ่เคยเห็นก็เห็นอยู่บ้านเฮามันก็สิมีอยู่แต่ว่ามันสิบ่มีสิบ่บ่ทันเห็นหม้องว่ามีมันหม้องเสียบโทรศัพท์นะอันนี้เขาก็คือเฮ็ดมาให้ดีแท้ <laughs> เฮ็ดมาให้พร้อมนั่นนะเฮ็ดมาให้อัน ใช้ได้หลายอย่างในเครื่องเดียวนั่นนะค่ะในเครื่องเดียวกันเนาะ two in one three in one ก็ว่าไปเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ก็จังว่าอยากมารีวิวให้พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชมนำกันนะคะว่าอยู่อเมริกาอยู่บ้านพี่ตุ๊กตาอยู่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อุปกรณ์อย่างหนึ่งอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะที่เราใช้ฉุกเฉินได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สมมุติว่าไฟฟ้าดับหรือว่าฝนตกหรือว่า มีเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้กระแสไฟฟ้าในบ้านเราขัดข้องเราอยากใช้โทรศัพท์ติดต่อผู้นั้นผู้นี้เกิดว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์เราเบิดถ้าเรามีแบตเตอรี่ Jump Start นะคะอ่าสำรองไว้อยู่เราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะเอาชาร์จแบตโทรศัพท์เราโทรหาผู้นั้นผู้นี้ลงรูปอัปคลิปเล่นเฟซเล่นยูก็ได้นะคะพี่น้องก็บ่ได้ไปง้อว่าโอ๊ยบ่มีปลั๊กไฟเสียบโอ๊ยไฟบ่มาบ่มีเพราะว่าตัวนี้น่ะมันสิมันประจุไฟไว้แล้วเราชาร์จไว้เต็มแล้วนี่ สิได้ใช้ได้อยู่ประมาณ สามสี่ มื้อนะคะพี่น้องถ้าชาร์จไฟเต็ม ชาร์จไฟเต็มมันก็สิขึ้นเห็นบ่คะพี่น้องนะเห็นบ่นั่น มองแดงๆนะคะปุ่มแดงๆนะคะปุ่มแดงๆนี่เพิ่นก็สิขึ้นเนาะนั่นเห็นบ่คะพี่น้องมันสิเต็มมาจนไฟเขียวนะคะนี่คือเต็มนะคะแบตเตอรี่เต็มเวลาเราสิชาร์จ โทรศัพท์เราก็กดปุ่มปุ่มข้างๆนี้นะคะพี่น้องนี่ปุ่มข้างๆซ้าย ยู เอส บี กดปุ่มนี่ก็เสียบไฟเข้าโทรศัพท์เรานะคะเสียบสายสาย ยู เอส บี เข้าโทรศัพท์เรานะคะพี่น้อง ดีจ้าพี่น้องดีดีจังว่าบ่เคยเห็นจังว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ <laughs> คันจั่งใดก็พี่น้องก็ลองหา search หาในอั่น Google ในหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดนะคะหาซื้อได้อยู่ไสนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือรีวิวอยู่อเมริกานะคะรัฐมินนิโซตาอเมริกานะคะบ้านพี่ตุ๊กตาอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะให้กำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans นะคะหรือว่ามาดามแฮนเซนนะคะพี่น้อง ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนร่ำรวยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ